สวัสดีครับ มาพบกับ Ranger Conqueror นะครับ คลิปนี้นะฮะ ก็เพิ่งเข้ามากันเออเออเพิ่งเข้ามาแหละ เพิ่งได้เข้าเกมนะฮะ ไอ ดี ลองนะยกเว้น ไอ ดี หลักนี่มาสุ่มอีเวนต์ดาวตกนั่นเองนะ ซึ่ง ไอ ดี หลักได้เปิดไปแล้วเนาะ ซึ่งเดี๋ยว ไอ ดี หลักจะไว้ท้ายคลิปแล้วกันเนาะ แต่ ไอ ดี หลักไม่ได้พากนะ ก็คือเป็นการเข้าเกมตอนเออประมาณ เออตอนตอนที่มันเริ่มแจกเลยเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็คือเข้าอีกทีนึงนะฮะ ก็คือกลับมาทำคลิปที่บ้านแหละเนาะก็อันนี้นะจะมาเปิดอีเวนต์ดาวตกกันทุก ไอ ดี นะฮะ ยกเว้น เอ้ย ไม่มียกเว้นดิ เปิดทุก ไอ ดี ก็ถึง ไอ ดี หก เลยนะฮะ แต่ว่ามาดูกันสิว่า ไอ ดี สอง เราจะได้อันนั้นไอของรุ้งหรือเปล่า ไอ ดี สอง จะได้ของรุ้งไหม มาดูกัน โอ้โห ไม่ได้ ไม่เป็นไรนะฮะ ขอตั๋วเป็นจำนวนมากแล้วกันนะฮะ อย่างนี้มันต้องเปิดประเดิมหน่อยฮะ อันนี้ อันนี้ออกตั๋วแน่ๆ เชื่อผม อันนี้ออกตั๋วแน่ๆเอ้ย เดาถูกว่ะเอ้ย เดาถูกว่ะ อ่าอ่าอ่า ไอ ดี สอง ไม่ได้อะไรก็นี่ได้ที่หกนะฮะ ได้ที่ห้า ได้กบดำมาสองตัว โอ้ แบบนี้ โอ้ยอุ้ยอุ้ยได้ที่สี่สองรอบ โอ้ ได้ตั๋วมาประมาณเสเอ่อสามสิบใบกันเลยทีเดียวนะฮะ ไอ ดี สอง ก็ได้ โอ้โห นี่คือผมพร้อมปั้นแม็กเลยตัวหนึ่งนะเนี่ย นี่ เอ่อ อันนี้คือพร้อมปั้นแม็กแล้วนะ อ้าว นี่ไม่ใช่ ไอ ดี สอง นี่หว่า ผิด ไอ ดี ผิด ไอ ดี อันนี้ ไอ ดี นี่มัน ไอ ดี หก นะฮะ เอาลืมดู ไอ ดี เลยนะฮะ โอ้ เอา ไอ ดี หก ขึ้นหน้าเลยดีทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวอันนี้เราจะเรียงจากหลังไปหน้าแล้วกันเนาะ ก็ในเมื่อเราเอา ไอ ดี หก ขึ้นหน้าแล้วเดี๋ยวเราไปกันต่อที่ ไอ ดี ห้า กันดีครับ กลับมาชมกันต่อที่ ไอ ดี ห้า นะ เมื่อกี้ ไอ ดี ห้า ผมหลุดเกมเล็กน้อยเลย เออ เลยไม่ได้ขึ้นหน้าล็อกอินนะฮะ ไอ ดี ห้า มาลุ้นอีเวนต์ดาวตกกันที่ ไอ ดี ห้า โอ้โห ได้ เฮ้ย แต่ ไอ ดี ห้า ได้มาเยอะนะเนี่ย ได้มาตั้งเก้านะฮะ นี่ผมเชื่อว่านี้เป็นตั๋วกาชา เชื่อผม ผมเรียนมา เออ ขนนก <laughs> โอ้ ได้ ได้ ไอ ดี ห้า ได้มาเก้าอันนะฮะ นี่ เขาบอกว่าไอ ไอเนี่ย มัน มันแปลกสุด เราต้องตบอันนี้ อันนี้มันอยู่ด้านนอก โอ้โห สิบใบนะฮะ สวยๆเลยนะฮะ เรามาลุ้นกันทั้งหมดเลยดีกว่า ไอ ดี ห้า จะได้ ได้มาอีก ห้าหมื่น นะฮะ อุ้ย ได้กบดำสามตัว โอ้ย เยอะเยอะเยอะ เดี๋ยวก็ได้ ได้ตั๋วมา ยี่สิบ ใบนะฮะ ได้ตั๋วมา ยี่สิบ ใบ กบดำสามตัว แล้วก็ได้ตั๋วกาชามาเพิ่มอีกประมาณ สามสิบสอง ใบนั่นเอง สำหรับ ไอ ดี ห้า ก็ได้ตั๋วกาชาเพิ่มมา โอ้โห หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เนี่ย สำหรับผมถือว่าเป็นอีเวนท์ที่ค่อนข้างที่จะ อืม กลางๆ ไม่ได้ดีไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะฮะ ก็เดี๋ยวไปชมกันต่อที่ ไอ ดี สี่ นะ เรา เราล่นมาจากด้านหลังนะฮะ เราล่นมาจากด้านหลังนะ เออ เจอกันต่อที่ ไอ ดี สี่ ครับ กลับมาชมกันต่อที่ ไอ ดี สี่ นะฮะ ไอ ดี สี่ ก็เอออาจจะได้ประมาณ ไอ ดี รองเออผมเคลียร์ quest เท่ากันทุกๆ ไอ ดี นะฮะเออ ไอ ดี ไอ ดี อื่นๆเดี๋ยวผมเข้าทำ quest เท่าๆกันทุกๆ ไอ ดี เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวตกเนี่ยจะได้ประมาณเดียวกันกับทุก ไอ ดี นะฮะมาชมกันต่อที่ ไอ ดี สี่ นะฮะ ไอ ดี สี่ จะได้เป็นอะไรนะฮะ ไอ ดี สี่ ได้โอ้โห ไอ ดี สี่ ได้น้อยนะฮะหมายถึงได้ไอฟ้าฟ้าเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะไอฟ้าฟ้าแม่งแยกกันหมดเลยนะฮะโอ้ยอยู่แถวบนหมดเลยด้วย มาดูกันที่ว่า ไอ ดี สี่ จะได้อะไรมาแถมในห้าอันนี้นะฮะมาติดตามชมกันเลยเฮ้ยยังเอ้ยได้ได้อันนี้มาสิบใบนะฮะได้ได้กบไหมเอ้ยได้กบสองตัวโอ้โหได้กบมาสองตัวนะฮะก็ได้กบมาอัพพวกตัวแม็กเพิ่มอีกหนึ่งได้ใช่ไหมเนี่ยตอนนี้มีสิบตัวแล้วนะฮะตอนนี้ ไอ ดี สี่ ของเราก็อาจจะรอหาตัวปั้นอีกตัวต่อไปอาจจะเป็นปั้นเมาส์ไซโคนก็ได้นะฮะหรือว่าอาจจะปั้นต้องดูก่อนว่าอยากจะปั้นตัวอะไรแต่ดูทรงแล้วน่าจะได้ปั้นเมกุมินนั่นเองนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อที่ ไอ ดี สาม กันเลยดีกว่านะฮะไปกันเลยแล้วกลับมาชมกันต่อที่ ไอ ดี สาม นะฮะ ไอ ดี สาม ก็ก็เอาง่ายๆทุก ไอ ดี ผมเพิ่งเข้าเกมเลยนะฮะเออมาชมกันที่ว่าสุ่มดาวตกเนี่ยเราจะได้เท่าไหร่นะฮะ ไอ ดี สาม จะเป็น ไอ ดี แรกที่ได้สีลุ้งหรือไม่มาดูกันเลยต้องการสีลุ้งเท่านั้นโอ้โหไม่ได้นะฮะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะฮะมีทั้งหมดหกนะฮะ ไอ ดี สาม มีทั้งหมดหกอันนะฮะแต่ว่าคิดซะว่าอันนี้มันแยกเดี่ยวอยู่ใช่ไหมผมลองโป๊กอันนี้ดูได้กบ โอ้โหได้กบเออสวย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 มามาลองสุ่มสีเทาอีกสักอันนี้ผมเดาว่าอันนี้เป็นตัวกาชาอันนี้เป็นการเดานะเดาสุ่มๆโอ้ยแม่นเกินแม่นเกินอันนี้ขนนกอันนี้ขนนกผมเดาผมเดาขนนกโอ้แม่นแม่นจัดเออคิดว่าอันนี้เป็นตัวกาชานะตัวกาชานะอันนี้อันนี้ตัวกาชาไอ้เหี้ยเดาถูกหมดด้วยโอ้มาเปิดเลยดีกว่าโอ้โหได้กบมาอีกหนึ่งนะได้กบมาสองตัวนะรอบนี้ได้กบตั๋วมาสิบสามใบนะฮะได้โอ้โหได้ตั๋วมายี่สิบสามใบรวมๆนะแล้วก็ได้กบมาอีกสองตัวนะฮะมาดูกบประชากรกบที่ ไอ ดี สาม กันก่อนนะฮะรู้สึกว่า ไอ ดี สาม เนี่ยจะพร้อมปั้นแม็กแล้วมั้งใช่เลยยี่สิบเอ็ดตัวนะฮะอาจจะปั้นเป็นตัวไหนดีอาจจะปั้นเมกูมินก็ได้นะเราดูโคลาโบหน้าก่อนแล้วกันสำหรับ ไอ ดี สาม งั้นเอาเป็นว่าเราไปกันที่ ไอ ดี สุดท้ายกันดีกว่านะฮะ ไปกันที่ ไอ ดี สุดท้ายที่ ไอ ดี สอง กันเลยดีกว่านะฮะ ได้เวลา ไอ ดี สอง แล้วนะฮะ ไปกันเลย กลับมาชมกันต่อที่ ไอ ดี สอง นะฮะ ไอ ดี สุดท้ายแต่ก็ยังไม่ได้ท้ายสุดนะ มี ไอ ดี หลักไว้ปิดคลิปอยู่นั่นเองนะฮะ ก็เมื่อกี้เข้าผิด ไอ ดี นะ เป็นเข้า ไอ ดี หก ไอ ดี แรกนะฮะ ก็เลยผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยก็เลยไล่จากหลังมาหน้าแทนนะฮะ โอเคมาดูที่ ไอ ดี หก ไอ ดี สุดท้ายกันดีกว่านะฮะ ห้า ไอ ดี มาแล้วนะฮะ ยังไม่มีสีรุ้งออกมาเลย หรือสีรุ้งมาสัก ไอ ดี ได้ไหม ไอ ดี สอง ไอ ดี สอง รู้สึกว่าอยากได้กบอีกตัวหนึ่งนะ เพราะตอนนี้ขาดกบ กบดำอีกตัวหนึ่งก็น่าจะปั้นแม็กได้แล้วนะ อุ้ย สีรุ้งหลุดมาจริง ไอ ดี สอง โอ้โห หลุดมาว่ะ ไอ ดี สอง หลุดสีรุ้งมา เกิน เราจะ เราจะกดเทาออกให้หมดเลยนะฮะ จังหวะนี้ ไอ ดี สอง หลุดสีรุ้งมาแล้วนะฮะ ก็อันนี้คือเราจะลุ้นไปเลยนะฮะ อ๋อละครับ จังหวะนี้ ไอ ดี สอง ได้ลุ้นนะฮะ ไอ ดี สอง ได้ลุ้นเลยนะฮะ จังหวะนี้ โอ้โห คิดถูกแล้วที่ไม่เข้า ไอ ดี สอง ไอ ดี แรกนะฮะ โอ้โห ไม่มันเข้า ไอ ดี หก อยู่แล้ว ไอ ดี แรกมันเข้าแล้วตั้งแต่ ไอ ดี หก อยู่แล้วนะฮะ โอ้ย แต่ ไอ ดี สอง หลุดสีลุ้งมาจริงนะฮะ ไอ ดี สุดท้ายซะด้วย เอาละ เฮ้ย ไอ ดี สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนี่หว่า แล้วเดี๋ยวปิดคลิปมี ไอ ดี หลักอีกนะฮะ ซึ่ง ไอ ดี หลักผมก็เปิดไปแล้วนะฮะ แล้วผมก็รู้ผลแล้วด้วยนะฮะ เอาเป็นว่าไม่สปอยแล้วกันเนาะ เอาไปดูในคลิปท้ายสุดเอาเองนะฮะ โอเคครับ ไอ ดี สอง หลุดสีลุ้งมาหนึ่งอันนะฮะ แต่ว่า ไอ ดี อื่นอาจจะไม่ได้หลุดอะไรมาเลยนะ แต่ว่า ถามว่าก็ใช้ได้ไหม ใช้ได้นะฮะ เออ ถามว่าคุ้มค่าไหม อีเวนต์นี้ผมมองว่าคุ้มค่ามากๆนะ คุ้มค่า เพราะว่าผมไม่ได้เคลียร์ quest ทุกวันเนี่ย ผมไม่ได้เคลียร์ quest แบบทุกวัน แต่ว่าอาจจะเคลียร์ quest บ่อยหน่อย เพราะว่าต้องมาทำ quest พาร์ท ทำ quest พวกเอากบอะไรประมาณนี้ ก็เลยแบบมีโอกาสที่จะแบบ เออ ส่วนใหญ่ผมเคลียร์แค่ยี่สิบสามวันอ่ะ เออ ง่ายๆเลยผมเคลียร์แค่ยี่สิบสามนะฮะ นี่นะ มีสีลุ้งหลุดมาอันนึงนะ ผมจะเก็บไว้ตอกตอนท้ายนะฮะ เอ้ย นี่ทุบทุบ ไม่ มันทุบมันไม่ใช่ตอกนะฮะ ตอกเดี๋ยวมันจะแบบแปลกๆนะฮะ เดี๋ยวคำมันจะแปลกๆนะ เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ เป็นทุบแล้วกัน เออ นะฮะ อันนี้คือเราจะทุบไอ้สีเทาออกให้หมดก่อนเลยนะฮะ ซึ่งตอนนี้ ไอ ดี สอง ก็ เฮ้ย กบเก้าดาวกี่ตัวดีเนี่ย อันดับเท่าไหร่ดี ไอ ดี สอง ไป อันดับหนึ่งเลยไหม เออ คงไม่ใช่หรอก คงไม่ใช่หรอก นะฮะ เออ อันดับหนึ่งคงไม่ใช่หรอก เพราะผมเคยดูเห็นในกลุ่มแล้วไอ้ ไอ้อันดับหนึ่งมันมีออกไปแล้วนะ แต่ไม่แน่ใจว่ามัน ไอดี ที่มันได้ที่หนึ่งมันมีกี่คนนะฮะ โอเค มาตอนนี้เราเหลือแค่สีฟ้ากับสี สีรุ้งแล้วนะฮะ ซึ่งผมจะเอาสีฟ้านี้ก่อนเลยนะครับ เพราะมันอยู่ใกล้ๆกันนะฮะ อันแรก โอ้โห มา มาครับ เราเริ่มสีฟ้ากันเลยดีกว่า สีฟ้ากบมา ยัง ยังไม่มานะฮะ ยังเอ้ยกบมา เออ สวย มากบมาหนึ่งนะฮะขาดอีกเหลืออีกห้ารอบนะฮะ นี่อ๋ออ้าวเขี้ยว กบมา โอ้โหยัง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 ต้องการกบดำนะฮะ กบดำ โอ้โห กบดำเป็นเขี้ยวเลยนะฮะ กบดำมีเขี้ยวซะด้วย มาครับ ไอ ดี สอง เหลือสองอันสุดท้ายนะฮะ อันนี้คิดว่าอาจจะเป็นตั๋วสิบใบนะ ผมมองว่าเป็นตั๋วสิบใบแน่ๆนะฮะ สิตั๋วสิบใบ อ้าว มันไม่ออกมาเลยนะ ตั๋วสิบใบเนี่ย เออ แต่ไม่เป็นไรนะ ใบแรกครับ ของลุงเนี่ย ยังไงก็คุ้ม ไอ ดี สองได้ที่สาม ได้กบดำ ไอ้กบแดงมาหนึ่งตัวนะ เออ สวยนะฮะ สวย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  ไม่ได้ที่สี่ แต่ก็ได้ที่สามมานะ ก็ถือว่าได้กบเก้าดาวมาเสริมแกร่งอยู่นั่นเอง แต่ว่าคิดว่าเดี๋ยวเดือนนี้มันแจกกบเก้าดาวอีกตัวหนึ่งก็อาจจะได้มาเป็นตัวที่สองนะฮะ ก็เดี๋ยวจะมี ไอ ดี สี่ นะ ที่น่าจะพร้อมทำเก้าดาวแม็กได้อยู่ มี ไอ ดี สี่ ไอ ดี สาม นะฮะ ไอ ดี ห้า ยังเป็นยังยังไม่ได้ปั้นนั่นเองนะ ซึ่งเอาเป็นว่าคลิปนี้เดี๋ยวเราไปปิดท้ายที่ ไอ ดี หลัก แต่ว่าผมจะปิดคลิปตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง RG.conquerer กันด้วยนะฮะ แต่ว่ายังไม่ได้ปิดคลิปแน่ๆนะ ไปชมกันต่อที่ ไอ ดี หลักกันเลยดีกว่านะฮะ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go.